เอาละครับวันพีซตอนใหม่ล่าสุดนะครับ 1138 ชื่อตอนว่าฮาเล่ ตอนที่แล้วก็คือลูฟี่มันบุกเข้าไปในปราสาท ของกษัตริย์ฮาราว ตอนนี้ก็ตัดมาตอนปัจจุบัน 38 นี่ก็คือ ตัดมาที่ไอ้สองอัศวินเทพนะครับ กำลังซ้อมโลกิอยู่ ไอ้โลกิก็ถามว่าทำไมหน้าตาไอ้แชมเบิลไอ้แชมล็อกมันเหมือนกับแชงจัง แชมล็อกก็บอกว่ามันเป็น ฝาแฝดกับแชง ที่พลัดพรากจากกันมานาน แล้วเขาก็ชักดาบมานะครับ ดาบที่เป็นหมาสามหัวเซเบรอส แล้วมันมีแบบไออาพรเหมือนสัตว์มายาด้วยนะ เนี่ย ชักดาบมาแล้วโลกิก็ตกใจว่าอะไรเนี่ย แชมล็อกก็บอกว่าดาบของฉันเอง แล้วทีนี้ไอ้กุนโกะก็พาไอ้แชมล็อกหนี บอกว่าเราต้องรีบซ่อนตัว โลกิก็กำลังโดนหมากำลังโดนตกใจว่าจะโดนหมาแบบนี้เสียบถ้ามันรอดไปได้นะ มันจะไปล้างแค้นให้ได้ แชมล็อกก็พูดว่า จะกำราบพวกนี้ จะทำในทันทีคงทำได้ยากต้องรีบจับคุม ลูกๆของพวกมันนักรบ ก่อน เรียกคนมาอีกคนซะ เรียกใครดีล่ะ น่าเรียกภาคีสุวินเทพมาอีกน่าจะมีหลายคน ตอนนี้สถานการณ์โลกิตอนนี้ก็คือโดนหมาสามหัวเสียบเอาดาบเสียบอยู่ไม่รู้เป็นยังไง แล้วก็ตัดฉากมาที่ พวกกลุ่มหมวกฟางที่เขาหลุดสำรวจปราสาท ถึงหน้าทหารยามที่โดนพวกภาคีอัศวินเทพซ้อมแล้ว ลูฟี่มันก็ไม่เชื่อนะว่า ไอ้แชงค์มันจะมาทำอะไรแบบนี้แบบไร้เกียรติมาซ้อมคนแบบนี้มันคนดีจะตายแชงค์อ่ะ ไอ้ก็มีไอ้โรสก็พูดว่า หรือไม่ก็เป็นพี่น้องหรืออะไรแบบนั้น พี่น้องของแชงค์หรอกเหรอ ต่อให้มีก็คงเป็นคนดีแหละมั้งแต่แชงค์ก็ไม่เคยเล่าเรื่องครอบครัวตัวเองให้ฉันฟังเลย เห็นอยู่ว่าอยู่บนเรือโจรสลัดมาตลอด นะครับแล้วก็ตัดมาที่แฟรงกี้นะครับที่ทัวร์ต้นไม้แห่งสมบัติอดัมอยู่ คุยกับลิปลี่ว่า ลิปลี่กำลังจะเอาแอบคุยกับแฟรงกี้ว่าจะแอบเอาต้นไม้นี้ไปขายลองไปขายดีไหม น่าจะได้กำไรเยอะ ก็เดินดูรอบๆนะครับแล้วก็ไปเห็นภาพภาพหนึ่ง ลิปลี่ก็พูดว่า ภาพที่เด็ก วาดเล่นในตอนอดีต มานานแสนนานแล้ว ได้ฝังลึกลงไปในเปลือกไม้ที่แข็งตัวกลายเป็นฟอสซิล เพราะมันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เลยถูกจัดให้เป็นสมบัติแห่งวัฒนธรรมของอาณาจักรเรา แฟรงกี้ก็ถามว่าภาพวาดเล่นเนี่ยนะ ว่ากันว่ามันเป็นภาพวาดที่วาดขึ้น ในช่วงเวลาหนึ่ง ในช่วงเวลา 900 ถึง 100 ปีโดยประมาณ เอ้ยไม่ใช่ดิ วาดขึ้นในช่วง 900 ถึง 800 ปีโดยประมาณ ซึ่งถ้าให้คาดเดาให้ถูกต้องก็เท่ากับว่ามันถูกวาดในช่วงเวลา 100 ปีแห่งความว่างเปล่าพอดีเลย แฟรงกี้พูดว่าหา งั้นก็อยากให้โรบินได้เห็นจัง เดี๋ยวไปบอกดีกว่า ริบลี่ก็พูดต่อว่า แต่ถ้าบอกว่าเป็นภาพวาดของเอลบาฟมันก็ดูแปลกๆอยู่นะ คนพวกนี้ไม่ใช่คนเผ่าคนยักษ์ทุกคนเลยนี่นะ ริบลี่ก็พูดว่าใช่ตามประวัติศาสตร์ที่พวกเรารู้ แม้จะเคยมีสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ แต่พวกเราก็ไม่เคยเชื่อมถึงสัมพันธ์กับเผ่าไหนเลย เพราะงั้นนี่ก็คงเป็นแค่ความฝันของเด็กๆ นั่นแหละ แล้วก็ตัดมาที่ไอห้องสมุดนกฮูกที่โรบินอยู่กับไอซาโลนะครับ นี่เหรอฮาลาว ซาโลก็พูดว่าใช่แล้ว ตำนานเทพ และเรื่องเล่ามากมายในเอลบาฟถูกแต่งขึ้นโดยคัมภีร์นี้ เป็นต้นฉบับดั้งเดิมและมีการตีความไปในหลายทิศทาง อันที่จริงเทพพระอาทิตย์ ที่เหล่านักรบแห่งเอลบาฟแต่ละคนศรัทธาก็มีนิสัยที่ต่างกันคนละเรื่องอยู่ด้วย น่าสนใจใช่ไหมล่ะ โรบินก็ถามว่าขออ่านเลยได้ไหม แน่นอนสิ เรื่องราวแบ่งออกเป็น3บท โดยว่ากันว่าโลกทั้ง3คือโลกที่ โดยว่ากันว่าโลกบทที่3คือโลกที่เราอยู่กันทุกวันนี้ หรือก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ยังไงล่ะ ตำนานของนิกะ ที่จริงแล้วเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาอย่างลับๆ ในหลายพื้นที่ทั่วโลก แต่มีจุดร่วมกันทุกตำนานที่กล่าวตรงกันก็คือเขาจะปรากฏตัวพร้อมกับเสียงหัวเราะกึกก้อง โรบินก็บอกงั้นฉันอ่านเลยนะ โลกที่หนึ่งบนผืนดินมีเพลิงลุกโชน ผู้คน แฟรงกี้ก็ทำหน้าตกใจเนาะ แล้วก็มาหน้าสองหน้าสุดท้ายหน้าคู่ มาละ โลกที่หนึ่งบนผืนดินมีเพลิงลุกโชน ผู้คนพ่ายแพ้ต่อความละโมบ เอื้อมมือสัมผัสพระอาทิตย์ต้องห้าม เหล่าทาสร่ำร้องวิงวอน เทพพระอาทิตย์ปรากฏกาย เทพแห่งแผ่นดินพิโรธ ร่วมกับอสรพิษแห่งเพลิงนรก กลืนกินโลกทั้งใบ ด้วยความตายและความมืด พวกเขาไม่อาจพบกันอีก ต่อไปครับโลกบทที่สอง ในความว่างเปล่ามีลมหายใจ เทพแห่งป่าประทานปีศาจร้าย พระอาทิตย์เพียงขยายไฟแห่งสงครามให้ลุกลาม ผู้คนแห่งจันทร์ครึ่งดวงมีความฝัน ผู้คนแห่งจันทรามีความฝัน มนุษย์ขึ้นเป็นเทพและสังหารพระอาทิตย์ เทพแห่งท้องทะเลอาละวาด พวกเขาไม่อาจพบกันได้อีก นี่ชกรอะไรงงกันละ โลกที่สาม ในความโกลาหลมีช่องว่าง ร่างเงาที่ซ่อนที่เหลือรอด โดยไม่พึงปรารถนา รำลึกถึงวันแห่งความ คำสัญญา สดับเสียงแห่งเสี้ยวจันทราเทพพระอาทิตย์เต้นรำหัวเราะร่า นำไปสู่บทอวสาน พระอาทิตย์จะหวนคืน เช้าวันใหม่จะมาเยือน พวกเขาจะได้พบกันอย่างแน่นอน โห แล้วก็จบตอน สั้นๆอย่างนี้เลย มาเป็นกร <coughs> เนี่ยมันเขียนว่าตำนานเทพถูกเปิดเผย ก็สรุปตอนนี้ง่ายๆเลยนะ ก็คือตอนแรกก็คือไอ้แชมล็อกมันจะไปชวนไอ้ โลกิเข้าไม่เข้าสักที แล้วก็เปิดเผยเรื่องราวว่ามันเป็นพี่น้องฝาแฝดกับแชงค์ แล้วก็ชักดาบที่มีหมาสามหัวออกมา ซ้อมไอ้โลกิอยู่ตอนนี้ไม่รู้รอดเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แฟรงกี้กับโรบินก็กำลังศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ น่าจะเป็นช่วง100ปีแห่งความว่างเปล่าวะ เพราะมันเขียนว่า เพราะมันบอกว่ามันว่าตอน900ถึง800ปี นี่แหละน่าจะประวัติศาสตร์ มาบทแรกเลยมาเล่าแบบเมื่อบทแรกเลย บนผืนดินมีไฟลุกโชน ความพ่ายแพ้ละโมบอะไรเนี่ย คือน่าจะมีเทพอยู่องค์เทพที่ปกคลุมโลกอยู่ เป็นเทพพระอาทิตย์ปะ แล้วคนก็แบบ หิวโหยแล้วพระอาทิตย์ก็ปรากฏตัวขึ้น และอสูรพิษ อสรพิษแห่งเพลิงนี่มันคือตัวอะไรวะ มันเหมือนว่ากินเทพนิกะวะ แล้วก็มาตอนที่2เนี่ย ผู้คนแห่งจันทร์ครึ่งดวง จันทร์ครึ่งดวงมันใช่ไอ้พวกก็อดเอเนลวะ มีความฝัน แล้วก็จันทาลูนาเลียวะ มนุษย์ขึ้นเป็นเทพและสังหารพระอาทิตย์ เทพแห่งท้องทะเลอาละวาด ผมว่ามันน่าจะเป็น เอ้ย อันนี้มันบอกว่าโลกที่3เป็นโลกที่เราอยู่นี่หว่า เนี่ยในความกลาหลมีร่างเงาที่เหลือรอด ร่างเงานี่ว่าท่านอิมแน่เลย โดยไม่พึง ระลึกถึงวันแห่งความสัญญา เพราะมันมีสัญญา20อาณาจักรอะไรกับ เนฟาตาลี ลิลลี่ ที่มันเล่ามาแต่ก่อนหน้าเนี้ย คำสัญญาว่าเราจะไม่ ครอบครองโลกคนเดียว แต่อิมมันครอบครองโลกคนเดียวไง แล้วรอดูตอนต่อไป น่าจะตีความประมาณนี้ปะ แต่ไอเทพแห่งพระอาทิตย์นี่มันคืออะไรวะ อสรพิษมันมีไหมแต่ก่อนหน้าเนี้ย ลองพิมพ์มาบอกหน่อยนะ อสรพิษแห่งเพลิงนรก คือตัวไหนวะ กลืนกินโลกทั้งใบ เฮ้ยหรือว่าไอ อาวุธโบราณวะ ไม่ใช่ เนี่ยแต่ว่าไอ้ผู้คนแห่งดวงจันทร์นี่น่าจะเป็นพวกลูนาเรียกับ ไอ้สกายเปีย แล้ว พวกอาณาจักรที่เหลือมันก็รวบรวมกันเป็น20อาณาจักรต่อต้านกับ ขึ้นตั้งตัวเองเป็นเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นพระเจ้า ไม่ใช่แน่ๆ ไปยึดจากเผ่าลูนาเรียมา รอดูแล้วกันครับ